ความเหงาที่เกิดขึ้น เราต้องปรับตัวอย่างไร ความเหงา ความรู้สึกที่หลายคนไม่อยากเจอ แต่เชื่อเถอะค่ะว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนต้องพบเจอบ้างในบางช่วงของชีวิต สิ่งสำคัญคือ เราจะปรับตัวและอยู่กับมันอย่างไรให้ความเหงานั้นไม่ทำลายความสุขของเรา อย่างแรกเลย อย่าปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกเหงา ลองยอมรับมันและบอกตัวเองว่า มันไม่เป็นไรที่ฉันจะรู้สึกแบบนี้ การปฏิเสธความเหงามักทำให้มันยิ่งหนักขึ้น แต่ถ้าเรายอมรับและเข้าใจ เราจะเริ่มหาทางจัดการมันได้ ลองใช้เวลานี้สำรวจตัวเอง ทำสิ่งที่คุณรัก หรืออยากลองทำแต่ยังไม่ได้ทำ เช่น อ่านหนังสือ เขียนไดอารี่ ปลูกต้นไม้ หรือแม้แต่เริ่มเรียนอะไรใหม่ๆที่ท้าทาย สิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงสมาธิของคุณออกจากความเหงา และบางครั้งคุณอาจจะค้นพบความสุขจากการอยู่กับตัวเองก็ได้ อีกวิธีหนึ่งคือ การเชื่อมต่อกับคนอื่น แม้แค่การส่งข้อความหาคนที่คุณคิดถึงหรือออกไปเจอเพื่อนในวันที่ว่าง คุณอาจพบว่าความเหงานั้นไม่ได้อยู่กับคุณเสมอไป และสุดท้าย อย่าลืมมองความเหงาในแง่บวก มันอาจเป็นช่วงเวลาที่ให้คุณได้พักใจ ทบทวนชีวิต และเตรียมตัวสำหรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึง ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเหงา ให้จำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และความเหงานั้นคือเพื่อนคนหนึ่งที่มาเตือนให้เรารักและดูแลตัวเองให้ดีขึ้น